บรรยากาศการเลือกตั้งที่เขตปกครอง Fairfax County รัฐเวอร์จิเนีย มีผู้ออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องเกือบตลอดทั้งวัน นับตั้งแต่เปิดคูหาเมื่อ หก นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น แม้ว่าจะไม่ได้เห็นบรรยากาศของการต่อแถวรอคิวเลือกตั้ง ที่เนืองแน่นเหมือนกับการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันยี่สิบ ก็ตามค่ะ อย่างไรก็ตามบรรยากาศโดยรวมทั่วอเมริกานั้นยังถือว่าคึกคักนะคะ เพราะข้อมูลล่าสุดเมื่อ สี่ พฤศจิกายนระบุว่า ในการเลือกตั้งครั้งนี้มีชาวอเมริกันกว่า แปดสิบ ล้านคน ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันล่วงหน้า คิดเป็นสัดส่วนเกือบครึ่งหนึ่งของผู้ที่ออกมาลงคะแนนเสียงเลือกตั้งใหญ่เมื่อ สี่ ปีก่อน สำหรับประเด็นที่ชาวอเมริกันให้ความใส่ใจในการเลือกตั้งครั้งนี้ โพลต่างชี้ว่าชาวอเมริกันต่างให้น้ำหนักกับการตัดสินใจเลือกประธานาธิบดีจากประเด็นเรื่องเศรษฐกิจเป็นอันดับแรก นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับนโยบายคนเข้าเมืองและความมั่นคงชายแดน ปัญหาอาชญากรรม และสิทธิด้านอนามัยเจริญพันธุ์ค่ะ นางทิพพันธ์ ฉัตรชัยนนท์ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวอเมริกันเชื้อสายไทยบอกกับ VOA Thai ว่า อยากเห็นผู้นำสหรัฐคนใหม่รุกแก้ปัญหาภายในอเมริกา มากกว่าเข้าไปคลี่คลายข้อพิพาทระหว่างประเทศค่ะ
เขาควรจะแก้ปัญหา ประชาชนในประเทศ เพราะว่าตอนนี้พวก homeless ก็เยอะมาก คิดว่าอยากจะให้ มีทุกคนมีงานทำแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันคือพัฒนาในประเทศก่อนที่จะ ไปเอาเงินไปช่วยสงครามข้างนอก
ด้านนายสากลสุวรรณคำผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวอเมริกันเชื้อสายไทยบอกกับ VOA Thai ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้สำคัญต่อชุมชนไทยในหลายด้าน
อยากจะเรียนคนไทยนะครับที่มีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งออกมาใช้สิทธิ์นะครับ เพราะว่าเลือกตั้งคราวนี้มันชี้ชะตาของ ทั้งเศรษฐกิจ ทั้งความเป็นผู้นำของโลกอันดับนะครับ ว่าเป็นยังไง สงครามภายภายนอกภายในภายนอกไม่เท่าไหร่หรอก แต่ภายในนะก็ คิดคิดว่าจะกู้ศักดิ์ศรีและเกียรติยศของอเมริกากลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนวีชาวอเมริกันเชื้อสายเวียดนามที่ออกมาใช้สิทธิ์ของเธอเป็นครั้งแรกบอกกับ VOA Thai ด้วยว่า คนรุ่นใหม่ชาวเอเชียนอเมริกันควรใส่ใจการเลือกตั้งครั้งนี้ เพราะเป็นโอกาสในการกำหนดอนาคตของพวกเขาด้วยเช่นกันค่ะ
It's my first time voting, so I think I think it's a right, you know, like everyone should go out and vote because it is a right, and it's also like helps shapes the future, especially if you're young, and this is gonna be your future, so you should vote.
ทั้งนี้ผลโพลของ New York Times และ Siena College เมื่อต้นสัปดาห์ชี้ให้เห็นว่า ทรัมป์และแฮร์ริสมีคะแนนนิยมเท่ากันที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การเลือกตั้งที่มีการขับเคี่ยวสูสีกันเช่นนี้ การต่อสู้ทางกฎหมายเป็นสิ่งที่คาดหมายว่าอาจจะเกิดขึ้นนะคะ และมักจะเกิดขึ้นในรัฐสมรภูมิตามมุมมองของนักวิเคราะห์ค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้ผลการนับคะแนนการเลือกตั้งนั้นล่าช้าออกไปได้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ หากในค่ำคืนวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ ผู้สมัครคนใดคนหนึ่งมีคะแนนเหนือคู่แข่งไปได้ นักวิเคราะห์ต่างมองค่ะว่าสิ่งนี้จะทำให้ยากที่พรรคคู่แข่งจะพยายามคัดค้านผลการเลือกตั้งค่ะ ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ วี โอ เอ ภาคภาษาไทย รายงานจากรัฐเวอร์จิเนีย สหรัฐอเมริกาค่ะ